สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้มาตลาดบายพาสสกลนคร มาเบิ่งของแปลกครับตลาด ส้ม3 โล 100ผสมมะขมก็มี เห็ดกระด้าง ผักกระเดามาละ10 บาท ไม่ต้องไม่ต้อง
จะซื้ออะไรเดี๋ยวมันหายเขาไม่ให้เด็กถือตังค์
ตลาดบายพาสสกลนคร หนังเข้มก็มี มัดละ50 บาทเหรอมัดละ100ป่ะครับ อ๋อ มัดใหญ่เลย
แม่หวาย
แม่ยัง ไม่แข้ง
เรียนตัวจู
ไม่แข้งอ่ะแข้งคอ ดักแด้ครับ ตั๊กแตนทอด ครับเป็นจานเป็นจานเลยครับ ปูนาก็มีถุงละ20 บาทสิ ป้า เป็นแต่แซ่บแล้วอะ เขียดก็มี ถุงละ100เขียดอีโม นี่ครับเนื้อแดดเดียวครับ คนยังคำ โอ้ทุเรียนก็มีครับยามนี้ ทุเรียน อันนี้หวายบ่เนี่ย หวายบ่ครับอันนี้
ค่ะปอกก่อนแล้วค่ะพี่แบบไม่ปอกจะเป็นแบบนั้นค่ะ
โอ้ ครับ มีหวาย
เห็นไหมคะ50 บาททุกจานค่ะ
ของหลายครับตลาดบายพาสทุกคน ผ่านมากครับมาแวะ ทำกันกันได้ครับแวะซื้อ ของไว้กิน แม่ไปเขียดอีโมถุงละ100หมากกระทันก็มี
เรียนเลือกได้นะคะ
ถุงละ10 บาท
หวานมันรับประกันเนื้อนะคะ อันนี้คือกรอบ
แม่ดูปูนะปูนะแม่ถุงละ20 บาทเอง หาดูหอยเดือ ของหลายครับ อุ่น ของขาย หลาย ยังไงแม่ฟักแม่ ฟักก็มี ฟักข้างในครับ โล25โล25 บาท เอาไหมแม่ หลายครับแม่ค้า คนซื้อกำลังมา ฟักโล25 บาท หน่วยใหญ่ โอ้กะหล่ำหัวมันใหญ่เลยครับ หัว20 บาทนะ ผักสลัดมี
เอ๊ะมันถามน้ำจิ้มอยู่ร้าน
มะกอกครับใส่ตำบักหุ่ง ครับผมไข่มดแดง ฟองละ50 บาท ไข่แดง ไข่มดแดงครับ นี่ครับน้องพอดี น้องพอดีมาเดินตลาดบายพาสสกลนคร แมลง แมงทอดก็มี แมงสะดิ่ง แมงจิ้งหรีด นี่ตัวต่อครับ
ต่อไหมคะ
โอ้ตัวต่อไม่แข้งก็มี แมงจีนูน เห็ดเพาะ แมงดา หอยเชอรี่ก็มี อ๋อนี่แมงหยังนี่ครับนี่
ไม่แข้งข้างค่ะ
โอ้บ่เคยเห็นเหมือนกัน
แข้งน้อยหอมคือกัน
หอมเหมือนกันกินแบบไหนครับคือแมงแข้งคาโปเนี่ยบ่
ค่ะใช่กัน
โอ้
แต่
หอยเชอรี่ลูกอันนี้
หอยค่ะลูก หอยเชอรี่
โอ้แมงจีนูนก็มี
จ้า
โอ้ไข่ต่อไหม
จัน
ไข่ต่อเป็นแซ่บเลย อันนี้หอยเชอรี่ครับ
จ้า
ฮะ ไม่เอาลูกไปเล่นไปเล่นครับ เดี๋ยวไปหาดูของก่อน โอ้หลายครับของคนซื้อก็หลายคือกัน นี่ปลาทูนี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ปลาทู หอยทะเลก็มีครับปลาหมึก หนวดปลาหมึก
ถุงละ10 บาทกับขวดละ30
ยังดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย
แล้วลูกกุ้ง
กุ้งใช่ลูกกุ้ง
ตายยังเนี่ย
ยังลูกยัง มีออกซิเจนอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเดินตลาด บายพาสสกลนครครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ